สวัสดีครับ อาทิตย์นี้ก็มาดูบทวิเคราะห์ทองคำสำหรับวันจันทร์ที่ 16 ถึงวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2023 นะครับสำหรับการเคลื่อนไหวทองคำเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่ปิดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ปิดใต้ 1838 เปิดมาวันจันทร์ก็เบรก 1838 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็วันอังคารก็ขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ปรับฐาน วันพุธก็ขึ้นต่อ จนถึงแนวต้าน 1885 นะครับ แล้วก็มีการปรับฐาน แล้วก็วันศุกร์ก็มีการเบรกแนวต้าน 1885 ขึ้นไปรวดเดียวถึง 1932 ในคราวเดียวเลยนะครับ ก็ถือว่าถึงเป้าหมายโซน 1932 1948 แล้วนะครับ มุมหนึ่งก็คือเป็น trend line เส้นนี้นะครับ ปิดในราคา 1932 แนวต้านที่เราให้ไว้ตลอดหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าการปรับฐานลงมาแล้วก็การขึ้นมาทดสอบตรงนี้ก็ถือว่าถึงเป้าหมายในคราวเดียวเลยนะครับ การเคลื่อนไหวทองคำช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้ครับ ให้เรามาดูกราฟ Day เพื่อวางแผนกลยุทธ์การเทรดกันครับ หลังจากทองหลุดแนวรับ trend line เส้นนี้นะครับ ก็มีการ sideway แล้วก็ปรับฐานจนถึงเป้าหมาย 200% ตามที่แจ้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับ ถึงเป้าหมาย 200% ก็จบก็ rebound กลับไป rebound กลับไปก็ถึงเป้าหมาย 1932 ซึ่งตอนนี้ยังไม่ผ่านแล้วก็ยังไม่ผ่าน trend line เส้นนี้ครับ ก็ยังไม่ผ่าน trend line เส้นนี้ ต่อให้มีข่าวสงครามที่ครุกรุ่นอย่างไรนะครับตราบเท่าที่ทองยังเทรดได้ 1932 ก็ยังไม่ทำให้ทองเสียรูปแบบของการเป็นแนวโน้มขาลงในการปรับฐานขึ้นตรงส่วนนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็ยังมองว่าทองก็ยังเทรดอยู่ในกรอบของการ sideway down อยู่ณโซนแนวต้านตรงนี้ถ้า buy มาก็แนะนำให้ปิดทำกำไรไปก่อนนะครับ จนกว่าราคาทองคำจะสามารถที่กลับมายืนเหนือ 1932 หรือ 1948 ได้นะครับสำหรับภาพรวมของราคาทองคำก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากดูกราฟ Day ให้เรามาดูกราฟ 4 ชั่วโมงครับ กราฟ 4 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าหลังจากที่ทองคำลงมาแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปก็เป็นตัว V เลยนะครับ ณ จุดนี้ก็คือแนวต้าน 1932 ที่เรามองว่าดูเหมือนไม่ผ่าน 1,900 ง่ายๆนะครับ แต่แล้ววันศุกร์ตัวเลขสำคัญที่ออกช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นเรื่องบรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกของผู้บริโภคนะครับ ว่าให้น้ำหนักกับตลาดมากน้อยแค่ไหน ตัวเลขก็ออกมาแย่นะครับ บวกกับข่าวสงครามอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ ก็ผลักดันทองคำไปถึงแนวต้านที่ 1932 ในคราวเดียวนะครับ ในวันศุกร์แล้วก็ปิดที่โซนนี้ ดังนั้นเมื่อถึงเป้าหมายด้านบนแล้ว หลังจากที่ทองคำตอบสนองกับเป้าหมายด้านล่างที่ 200% ที่โซน 1816 นะครับ 1816 1810 โซนนี้ แล้วเขาก็ take profit กลับไปที่แนวต้าน 1932 ตอนนี้หน้าโซนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือปิดทำกำไรครับ แล้วก็รอดูการเบรกครับว่าทองคำจะเบรกขึ้นมายืนเหนือ 1932 1948 ได้หรือไม่ ถ้าเบรกได้มีการย่อหรือมีการยืนโซนนี้ได้อย่างมั่นคงนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ buy ต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถที่จะยืนโซนนี้ได้นะครับ ดูสักวันจันทร์วันอังคารนะครับ ถ้ายังไม่สามารถที่ยืนโซนนี้ได้อาจจะเป็นจังหวะที่สามารถที่เข้าเสี่ยง sell นะครับ เสี่ยง sell แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ครับ เพื่อจำกัดความเสี่ยงไว้ ก็เทรดตามระบบครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังมองว่าทองคำก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ ก็รอดูการปรับฐานนะครับ ปรับฐานโซนไหนก็ปรับฐานโซนนี้ครับ 1,900 หรือลึกสุดก็ไม่ควรหลุด 1885 นะครับ เพื่อจะขึ้นต่อกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์หน้าก็ให้ดูกรอบประมาณนี้นะครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจอาทิตย์หน้ามีอะไรบ้างครับ วันจันทร์นะครับ ช่วงเวลาทุ่มครึ่ง ปัจจุบันก็เวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ตัวเลขก็ออกมาแล้วก็ มาค่อนข้างดีต่อดอลลาร์นะครับ ก็ทำให้ทองที่ย่อปรับฐานลงมานะครับ ก็ พักอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องสงครามไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทองคำก็มีการย่อปรับฐานจากการถึงเป้าหมายแล้วก็จากตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างดีต่อเงินดอลลาร์นะครับ ก็ทำให้ราคาทองคำที่อ่อนค่าลงนะครับ ก็วันอังคารในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะมีตัวเลข Core Retail Sale นะครับที่จะออกมาในช่วงเวลาดังกล่าว แล้วก็ช่วงวันพุธก็ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไร ช่วงวันพฤหัสก็จะมีตัวเลขเรียกร้องสวัสดิการการว่างงานนะครับ ที่ออกมาแล้วก็ช่วงเวลา 5 ทุ่มในวันเดียวกันนะครับ วันพฤหัสก็จะมีคำกล่าวคำแถลงการของประธานเฟดคุณเจอโรมพาเวลในช่วงเวลา 5 ทุ่มนะครับ ในช่วงที่มีข่าวสำคัญก็ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ อาจจะมีความผันผวนของราคาทองคำในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ มาสรุปกลยุทธ์การเทรดสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ หลังจากที่ทองคำขึ้นมาถึงเป้าหมายนะครับ เป้าหมายจากโซน 1816 1810 โซนนี้นะครับ ขึ้นมารวดเดียวภายใน 1 อาทิตย์เลยนะครับ ก็ถึง 1932 ทันทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะมองการปรับฐานนะครับ ว่าปรับฐานทองคำสามารถที่ปรับฐานถึงโซนไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มองว่าการปรับฐานก็จะมีเส้นตรงนี้นะครับ 1900 นะครับ 1900 1897 หรือ 1885 ประมาณนี้นะครับ เราก็ดูตัวเลขการปรับฐานประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ย่อปรับฐานในโซนนี้นะครับ ก็รอให้เขาเบรกขึ้นไปได้นะครับ ให้เขายืน 1932 1948 ได้ก็เป็นโซนที่สามารถที่ buy ตามขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าทองคำย่อลงมาที่โซนแนวรับเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1900 1897 1885 นี้นะครับ ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดก็เป็นจังหวะที่เข้า buy แล้วนะครับสำหรับโซนนี้นะครับที่โซน 1932 1934 โซนนี้นะครับ ถ้า buy มาจากต้นอาทิตย์ที่แล้วนะครับ buy มาก็ควรอาจจะปิดทำกำไรก่อนนะครับ แล้วก็รอดูสักวันอังคารนะครับว่าตลาดจะตอบสนองกับโซนนี้ไปในทิศทางไหนนะครับ ทั้งหมดสำหรับอาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จเทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ